ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มูลนิธิ ขึ้นชื่อมูลนิธิเนี่ย เขาใช้เฉพาะดอก เงินต้นยังอยู่ พระเถระท่านหนึ่ง ท่านสอนเอาไว้ ว่าสมัยก่อนนี้ผมสร้างวัด ใครมาทำบุญถวายสังฆทาน เกินห้าร้อยบาทผมก็ตั้งเป็นมูลนิธิไว้ แต่ต่ำกว่าห้าร้อยผมก็เก็บเอาไว้ใช้ แต่ถ้าเกินห้าร้อยก็เป็นมูลนิธิเอามาใช้ดอกผล ชั่วระยะเวลาสามสิบปีมีเงินหลายสิบล้าน เอาดอกผล มาเลี้ยงพระภิกษุสามเณร เอาดอกผล มาเป็นการอาหาร ค่าเล่าเรียนพระภิกษุสามเณรค่าภัตตาหารประจำวัน สามารถทำได้ เงินเมื่อก่อนนี้ ยี่สิบสามสิบล้าน มันจะมีดอกผลมาก เป็นที่มาของมูลนิธิ โรงพยาบาล และมูลนิธิเทียนฟ้าก็เชกเช่นเดียวกัน บริหาร จัดการ จากคนที่ผ่านไปผ่านมา จากคนจีนพ้นทะเลนู้น คนจีนพ้นทะเลนู้น ซึ่งมาจากเก๊กเงี้ยวบ้าง มาจากสัวเถาบ้าง มาจากเตี่ยเอี้ยวบ้าง มาจากเถงไห้บ้าง มาอยู่ในประเทศไทย ก็รักในชุมชน คนจีนด้วยกัน ถึงคราถึงเวลาก็มาร่วมกัน เห็นคนจีนบางคนทุกข์ยากลำบาก ไม่มีที่พึ่งพาอาศัยเจ็บป่วย ก็ตั้งเป็นโรงพยาบาล เรียกว่าโรงพยาบาลเทียนฟ้า โรงพยาบาลเทียนฟ้าจะบริหารอย่างไรก็ไม่มีเงิน แพะเพราะเป็นโรงพยาบาลเอกชน ต้องมีมูลนิธิกำกับ มี ท่านผู้ให้ความกรุณา ไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐี ของเมืองจีน หลากหลายท่าน คุณธนินก็ดี เบียร์ช้างก็ดี หลายๆท่านก็ดี ร่วมบริจาคไว้ แต่ละคนคนละสิบล้านบ้าง ยี่สิบล้านบ้าง หนึ่งล้านบ้าง สองล้านบ้าง รวบรวมเป็นกรรมการ และช่วยบริหารงานให้กับมูลนิธิถึงเดือนเข้ามาประชุมที ใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว ค่าหมอเท่าไหร่ ค่าพยาบาลเท่าไหร่ ค่าคนเจ็บคนป่วยเท่าไหร่ ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์มากน้อยขนาดไหน ก็พยายามทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเสมอเสมอ แม้ไม่ดีมากนัก แต่คนเจ็บคนป่วย ไม่ว่าจะเป็น คนที่อยู่ จากประเทศจีนแล้วมาอยู่เมืองไทย ก็อาศัยเนี่ยอาศัยโรงพยาบาลเทียนฟ้าเป็นที่หลบฝนเป็นที่หลบแดดเป็นที่มีอาหารพอกินดีกว่าอยู่ข้างนอกอดอดอยากอยากมีคุณหมอคอยดูแลดังกล่าว ขออนุโมทนาสาธุการ ท่าน ผู้จัดการโรงพยาบาลเทียนฟ้า คุณจิตนากรุณานนท์เจจื้อ เจจื้อเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดี ปากกระใจตรงกัน ทำอะไรปากกระใจตรงกัน และก็สามารถบริหารงานได้เงินทุกบาททุกตังเข้าโรงพยาบาลเทียนฟ้า และสำคัญที่สุดเจจื้อ เป็นคนที่ระลึกถึงคุณความดีกตัญญูกตเวที สามารถต้อนรับสามารถดูแลบุคคลที่เข้ามาประชุมกรรมการ หาให้น้ำชาบ้างเลี้ยงน้ำชาบ้างต้อนรับอย่างดีบ้างการต้อนรับดีเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ วันนี้เจจื้อคุณจิตนากรุณานนท์ ได้มีโอกาสทำบุญให้คุณสุชาติกรุณานนท์ผู้จากไปยังมีวันกลับ ด้วยวัยไม่มากมายนัก ขอบุญจงมาเกิดขึ้นกับคุณสุชาติกรุณานนท์บุคคลผู้มีความโชคดีบุคคลผู้มีภริยาดีกตัญญูกตเวทีภริยาที่ซื่อสัตย์ภริยาที่ดีงามระลึกถึงตลอดสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ